หรอ ใช่หรอ ไม่ใช่จะมาอ่อยเพื่อนพี่หรอ สภาพน้องสองคนเนี่ย ก็เหมือนอยู่นะ
เหมือนอะไรเหรอคะ
พอเถอะแก อย่าไปเถียงกับคนแบบนี้เลย
แล้วที่ป้ามาว่าพวกหนูสองคนเนี่ย เพราะว่าพวกหนูแต่งตัวสวยสะดุดตาจนป้าอิจฉาใช่ไหมล่ะคะ
ใครจะไปอิจฉาพวกแก
ก็ป้าไงอีแก่
เฮ้ยแกที่นี่สวยมากเลยอะ
นั่นสิแกเราไปเดินเล่นหาอะไรกินกันไหม
ไปดิแก นี่หิวจนจะกินช้างได้ทั้งตัวแล้วอะ
โอ้ยใจเย็นค่ะเพื่อนให้เกียรติชุดสวยๆที่ใส่มาด้วยค่ะ
ลืมไปว่าวันนี้มาขายสวยค่ะ
ไปค่ะเพื่อน
อะไรเนี่ยผู้หญิงสมัยนี้ทำไมแต่งตัววาบหวิว <laughs> ในเวลาแบบนี้เนี่ยโหอุจจาตาที่สุดอะ
แล้วแกจะไปว่าเขาทำไม นี่มันก็เปลี่ยนไปแล้ว อีกอย่างเขาจะแต่งตัวไงก็เรื่องของเขา
ก็มันเกินหน้าเกินตาแบบดูสินี่ประเทศไทยนะแต่งตัวอย่างกับจะแก้ผ้าออกมาแล้วไม่ต้องห่วงละมั้งนมขาองขาอ่อนนั่นน่ะ
เลิกเผือกเรื่องคนอื่นก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาจะหาเป็นมนุษย์ป้า ฉันไม่รู้ด้วยนะ
นี่แกเคยพูดดีกับฉันบ้างปะฮะ
ก็แกเป็นแบบนี้ไง ใครจะอยากพูดดีด้วยล่ะ ฉันไปละ จะไปก็ตามมาแล้วกัน
โอ๊ยไม่เคยจะพูดดีกับเพื่อนหรอกเห็นผู้หญิงโชว์นมหน่อยขึ้นมาด่าเพื่อนทันทีเลยนะ
โอ้ยแกอิ่มมากเลยอะดูดิพุงฉันออกหมดแล้ว
อย่าค่ะพุงฉันก็ออกเหมือนกันดูสิหมดสวยแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นี่ อย่าไปมองเขาแบบนั้นดิ
ทำมาเป็นนั่งตรงนี้สงสัยจะมาอ่อยแกดิ
จะบ้าเหรอ ที่ตรงนี้มันก็มีที่นั่ง เขาจะนั่งตรงไหนมันก็เรื่องของเขาไหม
ไม่จริงอ่ะนี่สงสัยเห็นว่าแกหล่อพวกมันเลยคิดจะมาอ่อยแกดิแหมแค่นี้ก็ดูออกแล้วไหมล่ะ
นี่หัดมองโลกในแง่ดีบ้างก็ได้นะ มองโลกแคบเลยขนาดนั้น
มองดีสุดแล้วค่ะดูสิพวกมันแต่งตัวอย่างกับผู้หญิงอย่างว่า
โอ๊ย ฉันไม่อยากนั่งกับแกละ ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน
นี่น้องพี่ถามอะไรหน่อยสิ
ถามอะไรเหรอคะ
ที่น้องมานั่งไขว่ห้างข้างๆพวกพี่เนี่ยต้องการอะไรแล้วได้เงินเยอะไหม
หมายความว่าไงอ่ะไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ก็หมายถึงน้องต้องการอะไรที่ทำแบบเนี้ยอยากได้เงินเหรอแล้วทำไปเนี่ยได้เงินเยอะไหมอะ
เงินเยอะไหมหมายถึงอะไรเหรอคะ
นี่พวกน้องรู้จักเพื่อนพี่เหรอถึงได้มานั่งข้างๆแบบเนี้ย
ก็ไม่รู้จักนะคะก็พวกหนูเห็นว่าที่ตรงนี้ว่างก็เลยมานั่งเฉยๆอะค่ะ
หรอ ใช่เหรอไม่ใช่จะมาอ่อยเพื่อนพี่เหรอ สภาพ น้องสองคนเนี่ย ก็เหมือนอยู่นะ
เหมือนอะไรเหรอคะ
พอเถอะแกอย่าไปเถียงกับคนแบบนี้เลย
นี่มันเป็นใครรู้จักเราเหรอถึงได้มาว่าเราเป็นคนขายตัวแบบนี้
นั่นดินี่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นมนุษย์ป้าแบบนี้นะเนี่ย
นี่ ฉันกับแกแต่งตัวเหมือนเหรอ ทำไมใส่ไม่ได้เลยใส่แล้วจะเหมือนเนี่ยเหรอโอ๊ยอีแก่เลย
โอ๊ยช่างเถอะช่างเถอะถือซะว่าวันนี้เป็นวันสวยๆวันหนึ่งแล้วกัน
ก็นึกว่าไปแล้วที่ไหนได้มันดักรอเพื่อนพี่อยู่นี่นี่เองนี่รู้ไหมว่าพี่เป็นใคร พี่เป็นเชฟชื่อดังรู้จักไหม
หรอคะดังมากไหมอะแล้วถ้าดังเนี่ยทำไมไม่เคยได้ยินเลยอะ
นี่น้องทำไมพูดแบบนี้
ทำไมอะก็พี่เองไม่ใช่หรอที่เข้ามาคุยกับพวกหนูอะแล้วก็หาว่าพวกหนูเป็นคนขายตัวเนี่ย
ด้านี่แกพูดแบบนั้นจริงเหรอ
เอ้าทำไมล่ะ หนูว่าไม่จริง แล้ว พวกน้องทำงานอะไรล่ะได้เงินเยอะไหมอ่ะ
นี่ป้าพวกหนูจะทำงานอะไรเนี่ยแล้วมันสำคัญตรงไหนหรอคะ แต่สิ่งสำคัญเนี่ย ป้ามาต่อว่าพวกหนูแล้วนี่เกิดก่อนซะเปล่าไม่มีมารยาท
เออพี่ต้องขอโทษแทนเพื่อนพี่ด้วยนะ
นี่จะไปขอโทษพวกแบบนี้ทำไม นี่ก็คงจะมาดักรอแกสิตี้เห็นผู้ชายหน่อยไม่ได้ละลิกละลี
เออทำไมอะป้าก็ผู้ชายมันหล่อเห็นแล้วใจสั่นนะมีอะไรป้า
ดูสินี่ไงนี่ไงผู้หญิงสมัยนี้โชว์เนื้อโชว์หนังเพราะจะล่อผู้ชายอุ้ยผู้หญิงสมัยนี้เสื่อมมากๆ
นี่ป้าคะการแต่งตัวเนี่ยมันไม่ได้วัดค่าใครนะคะแล้วนี่ต้องใจแคบขนาดไหนอะคะ ที่ตัดสินคนจากการแต่งตัวเนี่ย
แล้วที่ป้ามาว่าพวกหนูสองคนเนี่ยเพราะว่าพวกหนูแต่งตัวสวยสะดุดตาจนป้าอิจฉาใช่ไหมล่ะคะ
ใครจะไปอิจฉาพวกแก
ก็ป้าไงอีแก่
เมย์ใจเย็นเถียงไปก็ปวดหัวปล่อยให้ช็อกตายตรงนี้แหละพี่คะดูแลเพื่อนพี่ดีนะคะแบบนี้เนี่ยอยู่ไม่ถึงหรอกค่ะอายุ50อะ ไปกันเถอะ
แกดูพวกมันสิ สันดานต่ำ
แกก็หัดดูตัวเองบ้างนี่วะนิสัยแบบนี้ไงถึงยังมีแต่ฉันเนี่ยที่ยังคบแกอยู่อ่ะไม่แปลกใจเลยทำไมคนอื่นถึงเลิกคบแกหมดเลยอ่ะ
นี่แกพูดอะไรอ่ะตี้
งั้นก็อยู่คนเดียวไปเลยต่อจากเนี้ยเพราะฉันอ่ะจะไม่ทนกับนิสัยคนแบบแกแล้ว
ไอ้พวกนี้กลับมาก่อน